วันนี้จะมีวิธีทานเมล็ดเจียนะคะ ให้อร่อยเนาะมาแนะนำกันนะคะ ก่อนอื่นเราก็หานมเนาะ จริงๆวันนี้หาไม่ได้จริงๆก็เป็นนมพร่องมันเนยก็จะดีมากนะคะ แคลอรี่ก็จะน้อยลงไปเนาะแต่พอดีนี้หานมไม่ได้ก็เลยเอานมนี้ละกันนะคะ แล้วก็จริงๆก็ประมาณ 1 กล่องก็พอค่ะ แต่อันนี้กล่องเล็กนะคะ ก็เลยใช้สัก 2 กล่องนะคะนี่ 125 ml เองนะคะ อย่างที่บอกถ้าเป็น low fat ได้นะคะ หรือว่า sugar free นี่ก็จะดีมากเลยค่ะ น้ำตาลก็จะน้อยด้วยนะคะ แคลอรี่ก็จะลดลงเนาะ แล้วก็โยเกิร์ตค่ะนะคะ แล้วก็พยายามเลือกโยเกิร์ตที่ไขมันเป็น 0% นะคะ พยายามดูรายละเอียดนิดนึงนะคะว่าพลังงานทั้งหมดเขาให้กี่แคลอรี่ เราพยายามเลือกแคลอรี่ที่น้อยๆนะคะ นี่ประมาณ 80 แคลอรี่เองนะคะ ก็จะทำให้วิธีการทานเมล็ดเจีย ทั้งได้ประโยชน์แล้วก็นอกเหนือจากอร่อยแล้วก็ยังทำให้น้ำหนักลงไปด้วยนะคะ เพราะแคลอรี่น้อยนะคะ ก็ใส่ส่วนผสมนะคะ ทั้งหมดเข้าด้วยกัน เนาะแล้วก็ทั่วๆไปอะค่ะ เขาเรียกว่าการทำพุดดิ้งเมล็ดเจียนะคะ ก็คนนิดนึง นะคะ อันนี้ก็เป็นเมล็ดเจียนะคะนำเข้าจากเม็กซิโกนะคะ อันนี้ของแบรนด์Doodee Wa เองนะคะ ของเราก็เป็นเมล็ดเจียนำเข้าจากเม็กซิโก 100% ไม่ผสมเม็ดแมงลักเลยนะคะนะประโยชน์ก็อย่างที่เรารู้กันนะคะ ทานได้นะคะ ช่วยเรื่องเกี่ยวกับระบบย่อยอาหารนะคะ ระบบขับถ่ายดีมากเนาะแล้วก็นะคะ ทานแล้วก็ยังอารมณ์ดีด้วยเนาะแล้วก็ มีโปรตีนค่อนข้างสูงนะคะ 8 เท่าของแซลมอนเลยนะคะ ใช้ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะก็พอนะคะ ใส่สัก 2 ช้อนโต๊ะนะคะ อีกนิดนึงค่ะ
อย่าเพิ่งลุกอย่าเพิ่งลุกอย่าเพิ่งลุกจ๊ะเอ๋
เสร็จแล้วก็คนส่วนผสมทั้งหมดเข้าด้วยกันนะคะ ถ้าไม่คนมันก็จะไม่ เข้าเนื้อนะคะ คนสักพักหนึ่งค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ปิดฝาเนาะ จริงๆถ้าเกิดไม่มีนะคะ กระปุกหรือขวดแบบนี้ก็เป็นกระปุกทั่วๆไปธรรมดาก็ได้ค่ะนะคะ ปิดฝาแล้วก็เอาไปแช่ตู้เย็นสักประมาณ 12 ชั่วโมงนะคะนะจริงๆถ้าทำตอนกลางคืนก่อนนอนก็จะดีมากตื่นมาก็จะทานได้เลยนะคะ แต่ทีนี้พอเอาไปแช่ตู้เย็นเรียบร้อยแล้ว เรามีที่แช่ตู้เย็นค้างคืนไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ 12 ชั่วโมงประมาณนี้นะคะ นะ เวลาตอนเช้าที่ทานนะคะ นะ ถ้าจะให้มันอร่อยยิ่งขึ้นนะคะ ก็ลองทานดูเนาะจะใส่พวกข้าวโอ๊ตเพิ่มไปก็ได้นะคะนะ หรือว่าเราจะใส่กราโนล่าก็ได้นะคะ อันนี้เรากำลังคิดค้นสูตรอยู่กราโนล่านะคะ ใส่ตามชอบใจอะค่ะ เนาะใส่ไปเลย ใส่แล้วก็ทาน ถ้าสำหรับบางคนชอบแบบว่าให้มันมีรสชาติกรุบกรอบอยู่นะคะ แต่ถ้าใครที่ชอบให้นิ่มๆเลยเนี่ย ก็แนะนำว่าก่อนที่จะเอาไปแช่ตู้เย็นเมื่อกี้เนี่ยค่ะนะ ก็ใส่กราโนล่าลงไปเพิ่มเลยก็ได้นะคะ พอใส่กราโนล่าเพิ่มแล้วก็คนให้เข้ากัน แล้วก็ไปแช่ตู้เย็นไว้สัก 12 ชั่วโมง ตื่นมามันก็จะนิ่มพอดีเลยค่ะ ตอนเช้าเนาะก็ทานได้ เลยเนาะแทนอาหารเช้านะคะ พลังงานก็น่าจะไม่เกิน 300 แคลอรี่นะคะ ใส่ไปแล้วค่ะ เนาะก็เป็นการนะคะ เพิ่มรสชาตินะคะ การทานเมล็ดเจียให้ได้คุณประโยชน์แถมอร่อยด้วยไม่น่าเบื่อนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ